พระธรรมเศคาริยาห์ บทที่ 8 อีกครั้งหนึ่ง มีพระดำรัสของพระยาเวห์ผู้ทรงฤทธิ์มาถึงข้าพเจ้าว่า พระยาเวห์ผู้ทรงฤทธิ์ตรัสว่า เราหวงแหนสิโยนยิ่งนัก เราหวงแหนด้วยใจที่รุ่มร้อน องค์พระผู้เป็นเจ้าตรัสดังนี้ว่า เราจะกลับมาหาสิโยน มาอยู่ในเยรูซาเล็ม แล้วเยรูซาเล็มจะได้ชื่อว่านครแห่งความจริง และภูเขาของพระยาเวห์ผู้ทรงฤทธิ์จะได้ชื่อว่าภูเขาศักดิ์สิทธิ์ พระยาเวห์ผู้ทรงฤทธิ์ตรัสว่า ตามถนนหนทางในเยรูซาเล็ม จะกลับมีชายหญิงที่แก่ง่อมถือไม้เท้านั่งอยู่เหมือนแต่ก่อน ตามท้องถนนก็มีเด็กชายหญิงวิ่งเล่นอยู่ พระยาเวห์ผู้ทรงฤทธิ์ตรัสว่า มันอาจดูเป็นไปไม่ได้สำหรับชนหยิบมือที่เหลืออยู่นี้ แต่สำหรับเราแล้วมันจะเป็นไปไม่ได้เชียวหรือ พระยาเวห์ผู้ทรงฤทธิ์ประกาศดังนั้น พระยาเวห์ผู้ทรงฤทธิ์ตรัสว่า เราจะช่วยประชากรของเราจากประเทศต่างๆทางตะวันออกและตะวันตก เราจะพาพวกเขากลับมาอยู่ที่เยรูซาเล็ม เขาจะเป็นประชากรของเรา และเราจะเป็นพระเจ้าผู้ซื่อสัตย์และชอบธรรมของเขา พระยาเวห์ผู้ทรงฤทธิ์ตรัสว่า พวกเจ้าซึ่งบัดนี้ฟังถ้อยคำของบรรดาผู้เผยพระวจนะ ซึ่งอยู่ด้วยเมื่อครั้งวางฐานรากพระนิเวศของพระยาเวห์ผู้ทรงฤทธิ์ จงให้มือของเจ้าเข้มแข็งเพื่อสร้างพระวิหารให้สำเร็จ ก่อนหน้านั้นไม่มีค่าจ้างให้คนหรือสัตว์ ผู้คนที่สัญจรไปมาเพื่อค้าขายก็ไม่ปลอดภัยจากศัตรู เพราะเราทำให้เพื่อนบ้านทุกคนเป็นศัตรูกัน แต่เดี๋ยวนี้ เราจะไม่ทำกับชนหยิบมือที่เหลืออยู่เหมือนในอดีต พระยาเวห์ผู้ทรงฤทธิ์ประกาศดังนั้น เมล็ดจะงอกงามเถาองุ่นจะออกผล ผืนแผ่นดินจะให้พืชผล และฟ้าจะหยาดน้ำค้างลงมา เราจะมอบสิ่งทั้งปวงนี้ให้เป็นกรรมสิทธิ์ของชนหยิบมือที่เหลืออยู่ ยูดาห์และอิสราเอลเอ๋ย เจ้าเคยเป็นที่สาปแช่งในหมู่ชนชาติทั้งหลายนั้นอย่างไร เราจะช่วยเจ้า และเจ้าจะเป็นพระพรอย่างนั้น อย่ากลัวเลยแต่จงให้มือของเจ้าเข้มแข็ง พระยาเวห์ผู้ทรงฤทธิ์ตรัสว่า ตามที่เราเคยตัดสินใจนำภัยพิบัติมายังเจ้า และไม่ปราณีเจ้า ตอนที่บรรพบุรุษของเจ้าทำให้เราโกรธ พระยาเวห์ผู้ทรงฤทธิ์ตรัสดังนั้น แต่บัดนี้ เราตัดสินใจจะทำดีต่อเยรูซาเล็มและยูดาห์อีก ฉะนั้นอย่ากลัวเลย เจ้าจงทำอย่างนี้คือ จงพูดความจริงต่อกัน จงตัดสินความในศาลอย่างถูกต้องและเที่ยงธรรม อย่าคิดร้ายต่อเพื่อนบ้าน และอย่าชอบสาบานเท็จ เพราะเราเกลียดชังสิ่งทั้งปวงนี้ องค์พระผู้เป็นเจ้าประกาศดังนั้น อีกครั้งหนึ่งมีพระดำรัสของพระยาเวห์ผู้ทรงฤทธิ์มาถึงข้าพเจ้า พระยาเวห์ผู้ทรงฤทธิ์ตรัสว่าการถืออดอาหารในเดือนที่4เดือนที่5เดือนที่7และเดือนที่10จะเป็นเวลาแห่งความชื่นชมยินดีและเปรมปรี และเป็นเทศกาลแห่งความสุขสำหรับยูดาห์ ฉะนั้นจงรักความจริงและสันติภาพ พระยาเวห์ผู้ทรงฤทธิ์ตรัสว่า ชนชาติต่างๆและคนที่อาศัยอยู่ในนครต่างๆหลายแห่งยังจะมา ชาวเมืองหนึ่ง จะไปชวนอีกเมืองหนึ่งว่า ให้เราไปทูลอ้อนวอนองค์พระผู้เป็นเจ้าเดี๋ยวนี้ ไปแสวงหาพระยาเวห์ผู้ทรงฤทธิ์กันเถิด เราเองก็จะไปด้วย ชนชาติทั้งหลายและชาติมหาอำนาจต่างๆจะมายังเยรูซาเล็ม เพื่อแสวงหาพระยาเวห์ผู้ทรงฤทธิ์และอ้อนวอนพระองค์ พระยาเวห์ผู้ทรงฤทธิ์ตรัสว่า เมื่อถึงเวลานั้นชาย10 คนจากทุกชาติทุกภาษา จะยึดชายเสื้อคลุมของชาวยิวคนหนึ่งไว้และกล่าวว่า ขอเราไปกับท่านเถิดเพราะเราได้ยินมาว่าพระเจ้าสถิตกับท่าน พระธรรมเศคาริยา บทที่ 9 พระดำรัสขององค์พระผู้เป็นเจ้าประนามดินแดนหัดรากและดามัสกัส พระตาของมนุษย์และอิสราเอลทุกเผ่า จับจ้องที่องค์พระผู้เป็นเจ้า และทรงประนามฮามัต ซึ่งอยู่ใกล้ดามัสกัส และประนามไทระกับไซดอนด้วย ถึงแม้ว่าพวกเขาช่ำชองนัก ไทระ สร้างปราการป้องกันเมือง สะสมเงินไว้มากมายเหมือนธุลี และมีทองมากมายเหมือนฝุ่นตามถนน แต่องค์พระผู้เป็นเจ้าจะทรงริบทรัพย์สมบัติของเมืองนั้นไป และทำลายอำนาจทางทะเลของมัน และเผาผลาญมันด้วยไฟ อัชเคโลนจะเห็นแล้วหวาดกลัว กาซาจะทุรนทุรายด้วยความเจ็บปวดแสนสาหัส เอโครนก็เช่นกัน เพราะความหวังของมันอับเฉา กาซาจะสูญเสียกษัตริย์ และอัชเคโลนจะถูกทิ้งร้าง ชนต่างชาติ จะครอบครองอัชโดด และเรา จะกำจัดความหยิ่งผยองของชาวฟิลิสเตีย เราจะเอาเลือดออกจากปากของพวกเขา และเอาอาหารต้องห้ามออกจากซี่ฟันของพวกเขา บรรดาผู้เหลือรอดอยู่จะเป็นของพระเจ้าของเรา และจะกลายเป็นผู้นำในยูดาห์ และเอโครน จะเป็นเหมือนชาวเยบุส แต่เราจะปกป้องนิเวศของเรา จากกองกำลังที่มาปล้นชิง ผู้กดขี่ จะไม่มาย่ำยีบีทาประชากรของเราอีก เพราะบัดนี้ เรากำลังจับตาดูอยู่ ธิดาแห่งซิโยนเอ๋ย จงชื่นชมยินดีเหลือล้น ธิดาแห่งเยรูซาเล็มเอ๋ย จงโห่ร้อง ดูเถิด กษัตริย์ของเจ้าเสด็จมาหาเจ้า ทรงชอบธรรม และนำความรอดมา ทรงอ่อนโยนและประทับมาบนหลังลา ทรงลูกลาเสด็จมา เราจะกำจัดรถม้าศึกจากเอฟราอิม และม้าศึกจากเยรูซาเล็ม ลูกธนูในการรบจะถูกหักทิ้ง พระองค์จะประกาศสันติภาพแก่นานาประชาชาติ ทรงขยายอาณาจักรจากทะเลจดทะเล และจากแม่น้ำยูเฟรติส จนถึงสุดปลายแผ่นดินโลก ส่วนเจ้า เนื่องด้วยโลหิตแห่งพันธสัญญาของเราซึ่งให้ไว้แก่เจ้า เราจะปลดปล่อยนักโทษของเจ้าจากเหวลึกที่ไร้น้ำ นักโทษผู้มีความหวังเอ๋ย จงกลับมายังป้อมปราการของเจ้า บัดนี้เอง เราจะประกาศว่าเราจะฟื้นฟูเจ้าขึ้นมาเป็นสองเท่า เราจะโกงยูดาห์เหมือนโกงธนู และให้เอฟราอิมเป็นลูกธนูเต็มแล่ง ซิโยนเอ๋ย เราจะกระตุ้นลูกๆของเจ้า มาสู้กับลูกๆของกริส และทำให้เจ้าเป็นเหมือนดาบในมือนักรบ แล้วองค์พระผู้เป็นเจ้าจะทรงปรากฏเหนือพวกเขา ลูกศรของพระองค์จะเปล่งประกายดังสายฟ้า พระยาเวห์องค์เจ้าชีวิตจะทรงเป่าแตร พระองค์จะทรงยาตราออกมาในพายุแห่งทิศใต้ และพระยาเวห์ผู้ทรงฤทธิ์จะทรงปกป้องพวกเขาไว้ พวกเขาจะทำลายล้าง และพิชิตศึกด้วยสลิง พวกเขาจะดื่มและโห่ร้องเหมือนดื่มเหล้าองุ่น พวกเขาจะเต็มเปี่ยมเหมือนชาม ซึ่งใช้ในการประพรมมุมแท่นบูชา พระยาเวห์พระเจ้าของพวกเขาจะทรงช่วยพวกเขาในวันนั้น ในฐานะกลุ่มประชากรของพระองค์ พวกเขาจะรุ่งโรจน์ในแผ่นดินของพระองค์ เหมือนเพชรประดับมงกุฎ พวกเขาจะงดงามน่าชมยิ่งนัก ธัญพืชจะทำให้คนหนุ่มเติบโต และเหล้าองุ่นใหม่จะทำให้หญิงสาวเจริญวัย พระธรรมเศคาริยาห์ บทที่10จงทูลขอฝนในฤดูใบไม้ผลิจากองค์พระผู้เป็นเจ้า องค์พระผู้เป็นเจ้านี่แหละเป็นผู้สร้างเมฆและพายุ พระองค์ประทานสายฝนแก่มนุษย์ และพืชพันธุ์ธัญญาหารแก่ทุกคน เทวรูปต่างๆให้คำตอบหลอกลวง หมอดูเห็นนิมิตจอมปลอม เขาเล่าความฝันเท็จ และให้คำปลอบใจอันเปล่าประโยชน์ ฉะนั้นประชาชนจึงหลงเตลิดไปเหมือนแกะ ถูกข่มเหงรังแกเพราะไม่มีคนเลี้ยง เราโกรธบรรดาคนเลี้ยงแกะยิ่งนัก และจะลงโทษบรรดาผู้นำ เพราะพระยาเวห์ผู้ทรงฤทธิ์จะทรงดูแลฝูงแกะของพระองค์ คือพงศ์พันธุ์ยูดาห์ และทรงทำให้พวกเขาเหมือนม้าศึกทนงองอาจในสงคราม ศิลามุมเอกจะมาจากยูดาห์ อีกทั้งหมุดเต็นท์ ธนูศึก และผู้ปกครองทุกคน เขาทั้งปวงจะเป็นนักรบเกรียงไกร ย่ำไปบนถนนโคลนเลนในสงคราม เพราะองค์พระผู้เป็นเจ้า สถิตกับพวกเขา พวกเขาจะต่อสู้และพิชิตผลม้า เราจะทำให้พงศ์พันธุ์ยูดาห์เข้มแข็งขึ้น และช่วยเหลือพงศ์พันธุ์โยเซฟ เราจะกู้พวกเขากลับคืนมา เพราะเราสงสารพวกเขา พวกเขาจะเป็นเหมือนคนที่ไม่เคยถูกเราทอดทิ้งเลย เพราะเราเป็นพระยาเวห์พระเจ้าของพวกเขา เราจะตอบพวกเขา ชาวเอฟราอิมจะเป็นดั่งนักรบเกรียงไกร จิตใจของพวกเขาจะเปลมปลีเหมือนได้ดื่มเหล้าองุ่น ลูกหลานของพวกเขาจะเห็นแล้วชื่นชมยินดียิ่งนัก จิตใจของพวกเขาจะชื่นชมยินดีในองค์พระผู้เป็นเจ้า เราจะให้สัญญาณ และรวบรวมพวกเขามา แน่นอนเราจะไถ่พวกเขา พวกเขาจะมีจำนวนมากมายเหมือนแต่ก่อน แม้ว่าเราทำให้พวกเขากระจัดกระจายไปในหมู่ชนชาติต่างๆ แต่ในแดนไกลโพ้น พวกเขาจะระลึกถึงเรา พวกเขากับลูกหลานจะอยู่รอด และพวกเขาจะกลับมา เราจะพาพวกเขากลับมาจากอียิปต์ รวบรวมกลับมาจากอัสซีเรีย เราจะนำพวกเขามายังกิเลอาดและเลบานอน และจะไม่มีที่เพียงพอสำหรับทุกคน พวกเขาจะข้ามทะเลแห่งความเดือดร้อน ทะเลอันปั่นป่วนจะยอมสยบ และบรรดาห้วงลึกแห่งแม่น้ำไนล์จะเหือดแห้ง ความหยิ่งผยองของอัสซีเรียจะถูกปราบราบคาบ และคทาแห่งอียิปต์จะสูญสิ้นไป เราจะทำให้พวกเขาเข้มแข็งขึ้นในองค์พระผู้เป็นเจ้า และพวกเขาจะดำเนินในพระนามของพระองค์ องค์พระผู้เป็นเจ้าประกาศดังนั้น